คุณเคยได้ยินตำนาน คืนนรกแตก ที่อำเภอนครหลวง ปี 38 ไหมครับ สมัยนั้น ไม่ใช่แค่เป็ดไก่หาย แต่มันคือปอบวิชา ที่หนังเหนียวชนิดที่ว่า ลูกซองยิงเผาขน ยังแค่คันๆ จากยายแก่กินไส้เป็ด ลามไปถึงไอ้ยักษ์กับไอ้แคระปอบระดับครูที่บุกยึดศาลาวัด หมอผีที่ว่าแน่ โดนฉีกร่างขาดสองท่อน ต่อหน้าต่อตาชาวบ้าน คืนนั้น สิ้นหวังจนเกือบจะตายกันยกหมู่บ้าน ถ้าหลวงพ่อเปี่ยมมาไม่ทัน และไม่ได้ใช้น้ำมันมนต์เดือดๆ กรอกปากมันสดๆ เรื่องราวการปะทะกันระหว่าง ธรรมะสายบวก กับไสยเวทสายดำ ที่ดิบและเถื่อนที่สุดในยุคนั้น จุดจบจะเป็นยังไง ใครจะรอด ใครจะร่วง